สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้มาเข้าสู่กับ Channel socute กันอีกแล้วนะคะ ค่ะวันนี้เราก็จะมาเล่นเกมกับเพื่อนนะคะ ซึ่งก็จะมีอยู่สอง map นะคะ ก่อนที่จะเข้าไปรับชมคลิปของเรานะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้เราในการทำคลิปต่อไปนะคะ ถ้าพร้อมแล้วไปรับชมกันได้เลยค่ะ Let's go Identity Fat
Identity Fat
Identity Fat เฉย อ่านดีๆ มันอ่านว่าอะไร
อ่านว่าสแฟต
<laughs> ขำ
อยู่ไหนอะตอนนี้กำลังอยู่ในกรงขังหมีไฟอยู่โอ้ my god โอ้โหว้าวแม่สาวน้อย
ว้าว จะเจอน้องตาแดงไหมนะ จะเจอน้องโอ๊ยโอ๊ย เจอฆาตกร เวรกรรมเกิดมาถึงเจอเลยเฮ้ยเฮ้ยใจเย็นใจเย็นหนู
อะไรจ๊ะ
หนูใจเย็นใจเย็น ไอ้ปาเราเจอคนตัว
นั่นอะไรจ๊ะนะอุ้ยใครอะ
ปาเรา เราเจอคนตัวดำมาช่วยด้วยเอ้ยทางตันอ้า
ตอนนี้เราเจอตอนนี้เราเจอเพื่อนหนึ่งคนตอนนี้เราเจอเพื่อนหนึ่งคนตอนนี้เราเจอเพื่อนหนึ่ง
ว ตาย ตาย
คน
ปามาโดนโดนไอ้คนนั้นฆ่าตายว่ะ
เฮียใครอยู่ข้างหลังอะ มึงตายแล้วเหรอ
โดนโดนไอ้ฆาตกรนั้นฆ่าตายไง
เฮียเตะ ไอ้ฆาตกรที่มันเป็นดำๆใช่ปะ
ใช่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 ถือมีดด้วยอะ
เฮียมันอุ้ย ใครอะ ไอ้เฮียนี่ผี
อื้อมึงหนีเลย ถ้ามันเป็นผีคอหักอะ
อุ้ยนี่มันเป็นเนี่ยมันนี่มันเป็นยะร่างแยกของเพื่อน
ถ้ามันลอยได้นั่นแหละผีคอหักที่เราบอกอะ
ตีหลังแอนเลย
<laughs>
อุ้ยห้ามพูดคำหยาบขอโทษครับ
ขำขำไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เป็นไร เถอะเราไม่ลงเราไม่ลง YouTube หรอก เราจะไปประจานอินสตาแกรม
อย่าลง โอ้ยไอ้เหี้ยไอเดียวส่งมา
<laughs> เราจะเอาไปประจานอินสตาแกรม
เหี้ยแม่ แม่ ผีเหี้ยตายเลย
<laughs> ขำไอ้ปาล์มอะ
ตายเลยใครเล่นอะไรอะไรวะไอ้ใครเล่นไอ้ที่แบบแบบตุ๊กตาแบบในเซเว่นที่แบบแบบเก่งเก่งเก่งอ่ะนั่นอะใครเล่นวะ
<laughs>
ตอนนี้เรากำลังส่องกระจกอยู่อุ้ยเราอุ้ยใครเหี้ยเอา
โอ้ยปาล์มไม่เจอเธอเลย
กระปีกใหญ่
เอ้า เอ้าไอ้ที่หลงทางไอ้สัส
เรากำลังอยู่ตรงกระจกอยู่เนี่ยตอนเนี้ยเรากำลังอยู่ตรงกระจกอยู่เรากำลังส่องกระจกเห็นหน้าตา ว้ายไปเดี๋ยวดีกว่าเพื่อนตามเรามา
เฮ้ยเราส่งเราเรา เราเราลงทางว่ะ โอ้โหเดินตรงเลย ไม่หันไปไหนเลย ผีป่าวะเนี่ย
ผีดำๆถ้าเดินไปใกล้มันมันจะแห่เว้ยเหี้ย
เฮ้ยไม่ใช่ผีไม่ใช่ผีคนนี้หันไปหันมา
นี่แม่ง
อุ้ย
จ้าจ้า
เฮ้ยนี่ไม่ใช่ผีนี่เป็นคน
ทาง
เราอยู่ตรงกระจกอะมาหาเราหน่อย เร็วๆนะอย่าให้หัวร้อน
โอเค นี่ไงเจอแล้วข้างหลัง
ไหนวะเอ้ย เออ นี่ไง มาแล้ว
ไปจ้า เฮียอย่ามาดันดิ
ไปพร้อมกันมาเจอผี
เข้ามาในกระจกเลย
เจอผีก็ตายพร้อมกันอ่ะปะปะปะ
เธอเอ้ยอย่าวิ่งเร็วดิแม่เราก่อนเนี่ย เฮ้ยไม่เอากูไม่เดินหน้าหรอกมันเป็นแบบ
กูไปมึงอ่ะไม่เคยเล่นใช่ปะเล่นครั้งแรกเปล่า
ไม่ครั้งแรกกูเคยโดนผีฆ่าตายตอนนั้นที่มันอยู่ในพุ่งหญ้าไอ้เหี้ยพุ่งหญ้าสวรรค์หน้ากูโดนเสือชีต้าตะปบไข่ตาย
ชั่ว
อ้าวใครวะไอ้เหี้ย
เฮ้ยเธอไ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 อบ้านนั้นเมื่อกี้มันเป็นผีเธอมันเดินตรง เขาบอกว่าถ้าเป็นผีอ่ะจะไม่หันอะไรเลย
จริงเหรอ อยากเจอจังเลยอ่ะเอออยากเจอจังเลยอ่ะเออ
เฮ้ยมึงมึงทานะทานะไอ้เหี้ยมันมาแล้ววะ
เอ๊ะ อุ้ย
มันมาแล้ววะ
มาสิจ๊ะโอ้ยได้ไง
นั่นไงมันมาแล้ว มันหลอกใครอ่ะ
ใครอ่ะเพื่อน
นะ
ใคร
แม่งลอยได้ว่ะเฮ้ยมันเป็นผีเธอมันโดนผีฆ่าตายแล้ว
ไอ้เหี้ย โอ้ยแม่มึง
ตายแล้ว
โอ้ย
ไอ้ปาล์มเอ้ยอยากโดนมันฆ่ามันทำไมยืนนิ่งอะผีไม่ทำอะไรเลยอะปาล์มเราก่อน
เอ้ยผีบ้าทำงานดิเดี๋ยวเขาไม่จ้างมึงแล้ว
ค่ะ
ทำงาน ทำงาน โอ้ยมาแล้ว
ปาล์ม
สวัสดีจ้าเป็นสาวน้อยยืนทำไมจ้าตรงนั้นน่ะ
ใช่ใช่ใช่
เว้ย เว้ยเฮ้ย
เดี๋ยวไฟฉายแบตหมดเอาแบบประหยัดเฉย เฮ้ยมืด
เออมันจะประหยัดไงมึงก็ประหยัดไปก่อนดี ทำไมอ่ะ
เฮ้ยไอเอาเอากล้องเนี่ย
มึงก็ประหยัดไปก่อนเดี๋ยวค่อยไปอยู่ในถ้ำแล้วค่อยนี่แหมมึงประหยัดไปก่อน
ไอ้ปาล์มเรากูด้วยกลัวว่ะ แบบนี้เราเคย
ไงเจอวันนี้แล้วเจอ
ไหนอะเขากระดูก
เฮ้ยเจอลง
เฮ้ย
ไปดิ
ไม่เอาอะ เรากลัว
พร้อมกันเร็วๆพร้อมกันเราจะได้ไปพร้อมกันหนึ่งสองสาม
โอเค หนึ่งสองสาม ไอ้
อุ้ยเขาตูมึงไม่เอาอยู่ไหนอะกูเจอเพื่อนแล้วสองคน
กู กูอยู่ข้างล่างปามาช่วยกูหน่อยกูกลัว
กูเองกูแล้วก็เจอผีแล้วไอ้เหี้ย
กูกลัว
เฮ้ยกลัว แม่งเอ้ย
ไอ้กูไม่อยู่คนเดียวไอ้ปาล์ม
โอ้ยเหี้ยมึงเข้ามาในถ้ำหลวงก่อนเหี้ยเข้ามาเร็วๆมึงเข้ามาเร็วๆ
แบบ เฮ้ยกูติดจ้อมกูติด
ติดตามเหี้ยอะไรล่ะ
เฮ้ยกูตามเบคอนไปดีกว่า
เฮ้ยเวคอง เวคอง
หืม
โอ้ยน้องตาแดงน่ารักจังเลย
ปาล์มตายยังอ่ะกูอยู่กับเบคอนเนี่ยให้เบคอนแรกกูดำคนแรกเลย
ตาอุ้ย ตาแดงแจ๊ดเลยนะน้องหนูสาวเนาะอุ้ยเจ้าเป็ดไอ้เหี้ย
เดี๋ยวเป็ดมีเฉยเลยมีเหรอวะ
อีเป็ดบ้าอุ้ย
อู้ ไอ้ปาม อุ้ยเบคอนทางตันด้วยเบคอน
เฮ้ยเป็ดไปตรงมึงแล้วอะ
ไปเร็ว
เป็ดไปตรงมึงแล้วอะ
อืม
อุ้ยไฟฉายแบตเหลือหนึ่งแล้วแม่กูสับประหยัด
โอ้ยไง เฮ้ย
มึงมาเร็วๆดิ
โอ้ my god เฮ้ยปลาเราหลงทางจากเบคอนอีกแล้วอะอ๋อนี่ไงเบคอนอยู่นี่ <laughs> เบคอนไป เฮ้ยกูกลัว
เฮ้ยเข้าตูมาในถ้ำมาในถ้ำเร็วมาในถ้ำ
นี่กูเข้ามาแล้วอยู่กับเบคอนเนี่ย ไงเบคอนเข้าไปในรูนี้ปะ เอาแม่เบคอนไป
โอ้ยเข้ามาในรู
เบคอนมาแล้วมา มากดน้อยย่อเอออย่างเงี้ยเลยเก่งมาก เฮ้ย
กลัว
ไงดูไม่กล้าไปแล้ววะ
ก็ตูกูกลัว
กูก็กลัวเหมือนกันที่มึงหายไปไหนโอ้โหเบคอนคอแดงเถือกแล้ว เบคอนคอแดง
เฮ้ยกลัว
เออ มึงจะไปไหนเนี่ยเบคอนมึงนี่มาหนูนำเองเจอผีก็ตายหมดอ่ะเออ
กลัว
โอ้ยอย่าพูดมากเลย ปามเฮ้ยนี่ไงเจอเพื่อน
ก็ตูอยู่ไหนอะ ก็ตูนี้กูอยู่นี่
เออนี่ไงปามเฉยเลย
เข้ามาในถ้ำหลวงเร็ว เข้ามา
ไอ้ปาม <laughs> เฮ้ยเจอเพื่อนนี้มันก็ไม่กลัวนะ ว่าปะโอ้ยมันจะเบียดกันทำไม ขำอุ้ยออกมาตรงนี้เหมือนเดิมว่ะ มาเลยปามอุ๊ยแบตแบตลดแล้วว่ะแบตลดแล้วอะ
ไป ไปไปล่าท้าผีกัน
อุ้ยเพื่อนตายอ้า ค่ะคลิปวันนี้ก็จบลงเพียงเท่านี้นะคะแล้วก็ขออภัยในคำหยาบที่พวกเราพูดไปด้วยนะคะที่พวกเราพูดไปเพื่อความบันเทิงความสนุกสนานนะคะ ค่ะถ้าใครชอบคลิปแนวนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้พวกเราด้วยนะคะเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะบ๊ายบาย